พม่าเนี่ยประเด็นสำคัญที่มันมารุมเร้าก็คือเรื่องของการเมืองนะครับ เพราะนั้นโจทย์ของพม่าเนี่ยเป็นโจทย์ที่ยากมาก เวลาเราพูดถึงว่าโอ๊ยต่างชาติก็ให้ความสนใจเนี่ยเขาให้ความสนใจที่จะมีปฏิสัมพันธ์กับใคร เขาไม่ได้มีความสนใจที่จะมีปฏิสัมพันธ์กับมินอองไลน์ถูกต้องไหมครับเขามีความปฏิสัมพันธ์เขาต้องการที่จะมีปฏิสัมพันธ์กับรัฐบาล NUG หรือว่าเขาต้องการที่จะแทรกแซงกับกลุ่มชาติพันธุ์ที่เป็นกองกำลังติดอาวุธถูกต้องไหมฮะ สถานการณ์ตอนนี้เนี่ยรัฐพม่าเองไม่สามารถให้บริการภาคประชาชนได้ ดังนั้นจึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่เราจะเห็นนะครับว่าพื้นที่บางพื้นที่เนี่ยกลุ่มชาติพันธุ์โดยเฉพาะบางส่วนที่มีเงินทุนสนับสนุนจากกิจกรรมที่มันเป็นกิจกรรมสีดำอ่ะบางคนก็ใช้คำว่ามาเฟียเลยเนี่ย ประเทศไทยเราเห็นแก่ความเดือดร้อนของคนในพม่าไงเราถึงยังต้องเปิดช่องทางการค้าอยู่เราถึงยังต้องค้าขายกับเขาอยู่ เพราะฉะนั้นการเปิดช่องทางทางการค้าการค้าขายกับเขาเนี่ย มันเป็น positive sum game นะครับ ก็คือคนพม่าได้ประโยชน์ ผู้ประกอบการไทยได้ประโยชน์ถูกต้องไหมครับ สิ่งที่รัสเซียได้จากการสนับสนุนพม่าก็แน่นอนนะครับอย่าลืมว่าทางภาคเหนือของพม่าเนี่ยมันมีพื้นที่ที่อย่างรัฐคชินเนี่ยมันมีหยกเยอะ ใต้ลงมาแถวแถวมันดาเลแถวแถวสกายเนี่ยมันมีทับทิมมันมีพลอยเยอะอยู่ดีๆหินมันใสเป็นหยกเป็นพลอยเป็นทับทิมเนี่ยเพราะมันมีปฏิกิริยาทางเคมีกับแร่ที่มันเป็นจุดกำเนิดของกัมมันตภาพรังสีได้ครับดังนั้นไอ้สารตั้งต้นของการใช้แร่กัมมันตภาพรังสีเนี่ยอาจจะเป็นสิ่งที่ทางฝ่ายรัสเซียต้องการ ในขณะเดียวกันอีกเรื่องหนึ่งที่รัสเซียเองก็ต้องการมานานนะครับนั่นก็คือเขาเองก็อยากจะมีฐานทัพในมหาสมุทร ดังนั้นถ้ารัสเซียบอกว่าผมขอตั้งฐานทัพแล้วผมการันตีความปลอดภัยของตะนาวศรีว่ายังอยู่กับพม่าได้เนี่ยพม่าก็ได้ความมั่นคงทางตะนาวศรีถูกต้องไหมครับ ครับ สวัสดีครับ TraderKP ครับ
อาจารย์คะวันนี้ต้องรบกวนอาจารย์ค่ะเพราะว่าอยากจะชวนคุยกันหลายๆประเทศเลยค่ะก็มีอาจจะขออนุญาตไล่จากทางฝั่งของพม่าก่อนแล้วกันนะคะอาจารย์เพราะว่าเป็นอีกหนึ่งประเทศที่เราคุยกันแล้วมีเรื่องราวความขัดแย้งที่มันเกิดขึ้นมาอย่างยาวนานค่ะเอาเป็นว่าตอนนี้ถ้ามุมมองของทางอาจารย์เองค่ะภาพรวมเศรษฐกิจของพม่าเนี่ยล่าสุดเขาเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ คือพม่าเนี่ยประเด็นสำคัญที่มันมารุมเร้าก็คือเรื่องของการเมืองนะครับ เราค่อนข้างเห็นภาพชัดเจนนะครับว่าพม่าเนี่ยเข้าไปใน ความสุ่มเสี่ยงที่จะเป็น failed state failed state ก็คือ รัฐเนี่ยไม่สามารถที่จะให้บริการภาครัฐได้นะครับ อย่างเช่น พนักงานของรัฐเองก็อาจจะเหนื่อยหน่ายจากการทำงานภายใต้ระบอบ SAC ถูกต้องไหมครับ หลายๆคนก็ออกจากงานถูกต้องไหมครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะคุณหมอคุณพยาบาลนะครับ ผู้ประกอบวิชาชีพต่างๆเนี่ยจำนวนหนึ่งก็เดินทางออกนอกประเทศ อีกจำนวนหนึ่งเองเนี่ยก็เข้าไปร่วมกับกลุ่ม People Defense Force นักรบชาติพันธุ์นะครับ เพราะฉะนั้น สถานการณ์ตอนนี้เนี่ยรัฐพม่าเองไม่สามารถให้บริการภาคประชาชนได้นะครับ ดังนั้นจึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่เราจะเห็นนะครับว่าพื้นที่บางพื้นที่เนี่ยกลุ่มชาติพันธุ์โดยเฉพาะบางส่วนที่มีเงินทุนสนับสนุนจากกิจกรรมที่มันเป็นกิจกรรมสีดำอ่ะ บางคนก็ใช้คำว่ามาเฟียเลยเนี่ยกลับกลายเป็นที่พึ่งของประชาชนแทนถูกไหมครับ แล้วก็นำไปสู่ความขัดแย้งเช่นกรณีของโกกั้งนะครับ ทางรัฐฉานทางตอนเหนือแบบนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนนะครับของสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ พม่าเองแน่นอนนาทีนี้เนี่ยนักลงทุนต่างชาติไม่เหลือ นะครับ โดยเฉพาะ กิจการที่เกี่ยวข้องกับโลกตะวันตกนะครับ กิจการของจีนเองนะครับที่ลงทุนในพม่าเองเนี่ยก็แค่ประคับประคองเพื่อที่จะรักษาผลประโยชน์ของเขา โดยเฉพาะกิจการที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงนะครับ อย่างเช่น โครงการพัฒนาเขตเศรษฐกิจเจ้าผิวหรือเจ้าเปี้ยวนะครับ ที่อยู่ในรัฐยักษ์ไข่ถูกไหมครับ ต่อยอดไปจนถึงบริเวณชายแดนรัฐฉานที่จะเข้าไปสู่ 12 ปันนาเนี่ยมันมีท่อแก๊สมันมีท่อน้ำมัน มันมีเขตเศรษฐกิจการค้า เพราะฉะนั้นเขาเองก็รักษาผลประโยชน์ของเขาเต็มที่ ซึ่งในการรักษาผลประโยชน์ของเขาเนี่ยบางครั้งมันก็ไปทำให้เขาเองก็ไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับการสนับสนุนกิจกรรมของกลุ่มชาติพันธุ์ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันก็ทำให้เกิดความตึงตัวนะครับ พม่าเองจากเดิมที่มีกองทัพขนาดใหญ่นะครับ มีการประมาณการกันว่ากองทัพของพม่าเนี่ยมีนายทหาร ทุกชั้นยศเนี่ยรวมๆกันมากกว่า 220,000 ถึง 250,000 คนนะครับ ปัจจุบันเนี่ยหลายๆคนก็คำนวณไว้ว่าอาจจะลดลงมาเหลืออยู่ที่ระดับ 7-8 หมื่นเท่านั้นนะครับ ดังนั้นความสุ่มเสี่ยงที่ถ้ากลุ่มชาติพันธุ์ดูตัวอย่างจากพันธมิตร Three Brother Alliance นะครับ แล้วนัดวันวอเวลานอยอย่างเช่นที่เขาทำปฏิบัติการ 1027 เนี่ย แล้วขยายขนาดขึ้นไปเป็นระดับพันธมิตรที่เป็น
ค่ะ
Northern Alliance ถูกต้องไหมครับที่มี8กลุ่ม9กลุ่มทางตอนเหนือตั้งแต่รัฐแคชินนะครับรัฐฉานนะครับลงมาถึงรัฐกะยาแล้วก็รัฐกะเหรี่ยงรวมถึงอีกข้างหนึ่งก็คือรัฐอารากันหรือว่ายะไข่ด้วยเนี่ย มันจะทำให้เมียนมาเองเนี่ยไม่สามารถที่จะ โยกย้ายกำลังนะครับขึ้นไปตั้งรับศึกตรงนี้ได้ เพราะนั้นในที่สุดเนี่ยถ้าดูฉากทัศน์ที่เลวร้ายที่สุดหรือว่า worst case scenario นะครับก็คือ การโยกย้ายกำลังขึ้นไปรักษาส่วนของพื้นที่ที่เป็นคนเบอร์มาหรือว่าคนพม่าแท้เนี่ยอาจจะเกิดขึ้นนะครับเบอร์มาหรือพม่าแท้นี่มันพูดถึงแกนกลางของประเทศนะครับที่อยู่ตามแนวของลุ่มแม่น้ำสารวินขอโทษอยู่ตามแนวของแม่น้ำอิราวดีนะครับเรากำลังพูดถึงพื้นที่ของเขตสกายนะครับลงมาจนถึงมันทะเลนะครับทะโคนะครับย่างกุ้งแล้วก็อิราวดีนะครับแต่ปัญหาก็คือไอ้พื้นที่ของคนพม่าแท้เนี่ยมันยังมีอีกส่วนหนึ่งด้วยซึ่งตัดขาดออกจากพื้นที่ที่ส่วนที่เมื่อกี้ผมพูดมาแกนกลางในลุ่มแม่น้ำอิราวดีนั่นก็คือเขตที่เรียกว่าเขตตะนินตะยี ตะนินตะยีเนี่ยคนไทยจะเรียกว่าตะนาวศรี
ค่ะ
คนมาลายูจะเรียกว่าเตนาสริมนะครับซึ่งมันขาดกันเพราะว่ามันมีพื้นที่ของมอญกับพื้นที่ของกะเหรี่ยงคั่น ดังนั้น ถ้ากดดันหนักขึ้นมากๆแล้วพม่าจำเป็นที่จะต้องรักษาพื้นที่ตรงนี้ไว้ให้ได้เนี่ย เราอาจจะเห็นการเข้ามาของมหาอำนาจภายนอก โดยเฉพาะ คนที่รัฐบาลพม่าเองเนี่ยก็ไปมีความสัมพันธ์กันขนาดที่มินอองหลายเองก็ได้รับปริญญาเอกดุษฎีบัณฑิตเกียรตินิยมนะครับ จากรัฐบาลรัสเซียอย่างเงี้ยนะครับเพราะนั้นรัสเซียเองเนี่ยให้กับแต้มต่อของกองทหารพม่าเนี่ยนะครับและกองทัพพม่าเนี่ยมันอยู่ที่เรื่องของแสนยานุภาพทางอากาศ เพราะนั้นแสนยานุภาพทางอากาศนี่ก็ได้รับความสนับสนุนจากรัสเซียอยู่แล้วนะครับคำถามคือแล้วรัสเซียได้อะไรจากการที่สนับสนุนพม่า
ค่ะ
สิ่งที่รัสเซียได้จากการสนับสนุนพม่าก็แน่นอนนะครับอย่าลืมว่าทางภาคเหนือของพม่าเนี่ยมันมีพื้นที่ที่อย่างรัฐคชินเนี่ยมันมีหยกเยอะ
ค่ะ
ใต้ลงมาแถวแถวมันดาเลแถวแถวสกายเนี่ยมันมีทับทิมมันมีพลอยเยอะ อยู่ดีๆหินมันใสเป็นหยกเป็นพลอยเป็นทับทิมเนี่ย เพราะ มันมีปฏิกิริยาทางเคมีกับแร่ที่มันเป็นจุดกำเนิดของกัมมันตภาพรังสีได้ครับ ดังนั้นไอ้สารตั้งต้นของการใช้แร่กัมมันตภาพรังสีเนี่ยอาจจะเป็นสิ่งที่ทางฝ่ายรัสเซียต้องการ
อืม
นะครับแล้วก็ไม่ใช่เรื่องที่ไม่เคยเกิดขึ้น เพราะว่าในช่วงของรัฐบาลชลอฟนะครับ เรากำลังพูดถึงยุคของตานป่วยถูกต้องไหมครับก่อนหน้านี้เนี่ย ในยุค ทศวรรษ 2000 เนี่ยนะครับเราเห็นความพยายามนะครับของ พม่าของเกาหลีเหนือของรัสเซียนะครับในการพัฒนาเรื่องของพลังงานนิวเคลียร์
อ๋อ
บนพื้นที่ตรงนี้นะครับ
อืม
เช่นเดียวกันกับเมืองใหม่อย่างเช่นเนปิดอร์เนี่ยก็มีเครือข่ายอุโมงค์ใต้ดินซึ่งวิศวกรเกาหลีเหนือก็เข้ามามีส่วนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณบีบมากๆเนี่ยกับรัฐบาลทหารพม่าเนี่ยเขาหน้ามืดขึ้นมาเขาไป
ค่ะ ไป
รื้อฟื้นโครงการเหล่านี้ขึ้นมาใหม่เนี่ย มันก็ทำให้อยู่ดีๆเรามี สิ่งเหล่านี้อยู่รอบๆบ้านเรามันก็ไม่น่าพึงประสงค์ถูกต้องไหมครับ ในขณะเดียวกันอีกเรื่องหนึ่งที่รัสเซียเองก็ต้องการมานานนะครับนั่นก็คือ
อืม
เขาเองก็อยากจะมีฐานทัพในมหาสมุทรอินเดีย เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เคยมีการพูดถึงมาก่อนหน้านี้นะครับเรื่องว่าเอ๊ะเป็นไปได้หรือเปล่าที่รัสเซียจะมาขอตั้งฐานทัพในบริเวณตะนาวศรีหรือว่าตานินตะยี
โอ้
มลิตทวายนะครับซึ่งถ้าตั้งเนี่ย ผมคิดว่ามันเปลี่ยนแปลง อำนาจในช่องแคบมาลากาเยอะเพราะว่าพื้นที่ตรงนั้นคือปากทางเข้าช่องแคบมาลากาถูกไหมครับ ถ้ารัฐบาลทหารพม่าต้องการรักษาตะนาวศรีซึ่งเมื่อกี้ผมเล่าให้ฟังไปแล้วถ้าเอาแผนที่ขึ้นมาได้เราจะเห็นนะว่า จาก ย่างกุ้งมันจะมีดินแดนของมอญกับกะเหรี่ยงขั้น แล้วถึงจะเป็นดินแดนของตะนาวศรีใช่ไหมครับดังนั้นถ้ารัสเซียบอกว่าผมขอตั้งฐานทัพแล้วผมการันตีความปลอดภัยของตะนาวศรีว่ายังอยู่กับพม่าได้เนี่ย พม่าก็ได้ความมั่นคงทางตะนาวศรีถูกต้องไหมครับแต่ในขณะเดียวกันมันก็จะทำให้ปากทางเข้าช่องแคบมาลากาซึ่งเป็นเส้นทางลำเลียงขนส่งใหญ่ ของสินค้าทั่วโลกจากมหาสมุทรอินเดียสู่มหาสมุทรแปซิฟิกเนี่ย มีท่าเรือของรัสเซีย เพราะฉะนั้นมหาอำนาจเจ้าอื่นที่ทำยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิก อย่างเช่นสหรัฐอเมริกาซึ่งเขาเองก็ ขอเราตลอดขอไทยขอมาเลเซียขอสิงคโปร์มาขออินโดนีเซียมาตลอดว่าลาดตระเวนร่วมกับเอาเรือของสหรัฐมาลาดตระเวนร่วมได้ไหม ที่ผ่านมาไทยมาเลเซียอินโดนีเซียก็ปฏิเสธมาตลอดถูกไหมครับ แต่ถ้าเกิดว่าเมียนมามีกองทัพรัสเซียมาตั้งมีฐานทัพ เรา จะดำเนินนโยบายทางด้านความมั่นคงอย่างไร ตรงนี้ก็เป็นความท้าทายที่เราคงจะต้องพิจารณา
อาจารย์คะแต่ว่าถ้ามองในแง่ของภูมิรัฐศาสตร์ของพม่าแล้วอะค่ะเราจะเห็นว่ามีหลายๆประเทศมหาอำนาจให้ความสนใจมากอย่างที่อาจารย์เล่าให้ฟังอะค่ะจริงๆสหรัฐเองเขาก็พยายามจะเข้ามาเหมือนกันรัสเซียเข้ามาแล้วอินเดียกับจีนก็เล็งพม่าไว้เหมือนกันค่ะ อาจารย์มองว่ามันจะเป็นการคานอำนาจไหมคะหรือว่าจริงๆแล้วตอนนี้เราต้องให้น้ำหนักกับการคุยของพม่ากับรัสเซียไปก่อนเลย
ผมคิดว่า เนื่องจาก รัฐ SAC ที่นำโดยพลเอกอาวุโสมินอองหลายเนี่ยมันไม่ได้สามารถที่จะ กุมอำนาจ ได้อย่างสมบูรณ์ถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราพูดถึงว่าโอ๊ยต่างชาติก็ให้ความสนใจเนี่ยเขาให้ความสนใจที่จะมีปฏิสัมพันธ์กับใคร เขาไม่ได้มีความสนใจที่จะมีปฏิสัมพันธ์กับมินอองไลน์ถูกต้องไหมครับ
อืม
เขามีความปฏิสัมพันธ์เขาต้องการที่จะมีปฏิสัมพันธ์กับรัฐบาล
ถูกค่ะ
NUG หรือว่าเขาต้องการที่จะแทรกแซงกับกลุ่มชาติพันธุ์ที่เป็นกองกำลังติดอาวุธถูกต้องไหมฮะ เพราะฉะนั้นการเข้ามาแบบนี้เนี่ยคำถามก็คือแล้ว NUG มีอำนาจรัฐหรือเปล่าเขาก็ไม่ได้มีอำนาจรัฐด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่านาทีนี้เนี่ยมันไม่ได้มีใครสามารถที่จะเข้ามา เขาเรียกอะไรล่ะมีปฏิสัมพันธ์แล้วก็แบ่งเค้กในพม่าได้ถึงแม้ทรัพยากรมันจะอุดมสมบูรณ์มากมายมหาศาลก็ตาม
เข้า
และแน่นอนในทางเศรษฐกิจอะเอาเข้าจริงสถานการณ์แบบนี้เนี่ยกลับเป็นผลบวก กับธุรกิจของฝ่ายไทย
อืม
ถูกต้องลองนึกถึงภาพพ่อค้าแม่ค้าชาวไทยถูกต้องไหมครับที่ใช้เส้นทางการค้าทางบกลำเลียงจากเมียวดีจากแม่สายเข้าไปในพื้นที่เหล่านี้เนี่ย เขาคุ้นชินกับสภาพแวดล้อมแบบนี้ถูกต้องไหมครับตั้งแต่เหตุการณ์ 1988 วันที่ 8 เดือน 8 ที่ประเทศพม่าเริ่มต้นปิด ประเทศอีกครั้งหนึ่งภายใต้การนำของซอหม่องเนี่ย เราเองก็เป็นคนที่ค้าขายผ่านเส้นทางการค้าแบบนี้ในวันที่พม่าปิดประเทศมาโดยตลอด เพราะฉะนั้นตอนนี้พม่าปิดประเทศเจ้าอื่นออกหมดเนี่ยเราก็ค้าขายนะครับ ไม่ใช่เฉพาะแค่สินค้าด้วยนะครับบริการหลายๆอย่างอย่างเช่นเครือโรงพยาบาลหลายๆโรงพยาบาลที่เข้าไปเปิดให้บริการในพม่าเนี่ยแล้วคนพม่าออกมารักษาพยาบาลข้างนอกยากเนี่ย
ใช่
เขาก็ซึมนี้นะฮะช่วงนี้ เพราะฉะนั้นถึงบอกว่าเวลาเราจะมีปฏิสัมพันธ์กับพม่าเนี่ยมันคงจะต้องวางนโยบายให้รัดกุม
อืม
ว่าทำยังไงเราถึงจะมีจุดยืนที่ชัดเจนในการสนับสนุนหลักการเดินหน้าไปสู่ประชาธิปไตยในพม่า ในขณะเดียวกันเราก็ต้องให้ความช่วยเหลือทางด้านสิทธิมนุษยธรรมโดยที่เราไม่แบกรับภาระจนเกินไป และเราก็ต้องไม่ได้ทำนโยบายที่ เป็นผลเสียต่อภาคเอกชนของเราซึ่งตอนนี้เองก็มีโอกาสทางธุรกิจเยอะ เพราะนั้นโจทย์ของพม่าเนี่ยเป็นโจทย์ที่ยากมากนะครับ
อืม
และการที่จะเข้าใจโจทย์ให้ได้แบบนี้เนี่ยผมคิดว่า
จริงๆ
คนที่เป็น policy maker รัฐบาลกระทรวงการต่างประเทศกระทรวงกลาโหมกระทรวงเศรษฐกิจอื่นๆนะ สิ่งที่น่าทำมากที่สุดคือต้องลงพื้นที่ครับ
อืม
ต้องลงไปคุยกับกองทัพภาค 1กองทัพภาค 3ไปคุยกับตำรวจตระเวนชายแดนไปคุยกับพ่อค้าแม่ค้าครูหมอประชาชน NGO ที่เขาทำงานในพื้นที่เพื่อให้เขาเห็นหน้างานจริงๆว่าเป็นยังไง แล้วเวลาลงเนี่ยก็ต้องลงพื้นที่สำคัญสำคัญนะครับตากแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายแล้วเวลาคุยต้องคุยให้ครบกับทุกฝ่ายเพราะว่าเราก็รู้แหละว่าประเทศไทยเราเองก็เป็นที่ทำงานของ กลุ่ม
แรงงาน
ภาคประชาสังคมที่สนับสนุน NUG สนับสนุน People Defense Force สื่อพม่าเองก็อยู่เชียงใหม่เยอะถูกไหมครับเพราะฉะนั้นก็ต้องใช้ประโยชน์ในเชิงพื้นที่นี่แหละในการที่จะพูดคุยกับเขา แล้วเป็นไปได้หรือเปล่าอย่างที่ผ่านมาเนี่ยเมื่อวันสองวันนี้เองเราก็มีการประชุมใช่ไหมครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเองก็เชิญเอกอัครราชทูตกงสุลใหญ่ใช่ไหมครับอุปทูตแล้วก็ทูตพาณิชย์นะครับของทั่วโลกทุกสำนักงานเนี่ยมาประชุมเพื่อมอบนโยบายเอ๊ะเป็นไปได้ไหมที่เราจะเชิญ เอกอัครราชทูตแล้วก็ตัวแทนองค์การระหว่างประเทศของประเทศไทยเรา ไปดูพื้นที่เหล่านี้
อืม
เอาทูตทั่วโลกที่อยู่ที่ประเทศไทยเอาตัวแทนองค์การระหว่างประเทศที่อยู่ที่ประเทศไทยพาทูตไทยของอาเซียนไปลงพื้นที่เหล่านี้ครับไปให้เห็นว่าที่หน้างานจริงๆเนี่ย เราให้ความช่วยเหลือเต็มที่ในเรื่องของมนุษยธรรมอยู่แล้วถูกไหมครับแต่เราจะแบ่งเบาภาระนี้ได้อย่างไร อาเซียนที่เป็นพันธมิตรของเราที่หลายๆคนก็พูดโอ๊ยต้องมีระเบียงมนุษยธรรมเอ้ยถ้าจะมีระเบียงมนุษยธรรมมีต้นทุนนะ
อืม
และถ้ามีผู้อพยพมาเนี่ย
รับมือยังไง
จะส่งไปประเทศที่3ได้ไหมแล้วคุณจะรับโควต้าไปสักเท่าไหร่ อินโดนีเซียจะรับสักกี่หมื่นถ้าเกิดว่ามีผู้อพยพเข้ามา แล้วถ้าเกิดมีระเบียงมนุษยธรรมต้องกั้นพื้นที่ต้องออกกฎหมายพิเศษให้เขาสามารถเข้ามาพึ่งพิงได้ค่าใช้จ่ายเหล่านี้ประเทศเพื่อนบ้านจะร่วมกันแบ่งเบาภาระกับรัฐบาลไทยมากน้อยเท่าไหร่ ผมคิดว่าองค์การระหว่างประเทศจะเข้ามาช่วยแค่ไหน NGO ระหว่างประเทศจะมาช่วยแค่ไหนผมคิดว่าเรื่องพวกนี้เป็นสิ่งที่ประเทศไทยเราต้องทำให้ชัดครับว่าประเทศไทยเรามีจุดยืนชัดเจนเรื่องสนับสนุนแนวทางการปรองดองสันติภาพเดินหน้าไปสู่ประชาธิปไตยของพม่าในขณะเดียวกันเราก็ไม่ต้องการให้คนพม่าเดือดร้อนจากการที่เขาไม่สามารถเข้าถึงสินค้าอุปโภคบริโภคสินค้าและบริการได้และเราเองก็ให้ความช่วยเหลือทางด้านมนุษยธรรมอย่างเต็มที่กับคนเหล่านี้โดยที่ไม่เป็นภาระกับประเทศไทยมากเกินไป
แต่ถ้าพูดในแง่ของเศรษฐกิจล่ะคะอาจารย์เพราะว่าถ้าตอนนี้ถ้าเราพูดในแง่ของพื้นฐานของพม่าด้วยอะค่ะคือพม่าเองก็เป็นอีกประเทศหนึ่งที่เกิดภาวะขาดแคลนทางด้านอาหารเหมือนกันนะคะ หลายๆครอบครัวเองก็
ถูกขาดแคลนเงินตราต่างประเทศด้วยครับ
ใช่ค่ะแล้วเงินเฟ้อก็สูงมากด้วยยังเกิน20%อยู่เลย
ก็แน่นอนเพราะว่าถ้าเกิดเขาไม่สามารถทำการค้าขายได้อย่างปกติสินค้าอุปโภคบริโภคเข้าไปก็ต้องเงินเฟ้อสูงอันนี้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วใช่ไหมฮะเพราะว่าต้นทุนในการขนส่งมันแพงขึ้นใช่ไหมครับการดำเนินนโยบายของรัฐที่ล้มเหลวเขาก็ไม่สามารถดำเนินนโยบายการเงินการคลังได้อย่างปกติเพราะฉะนั้นเงินเฟ้ออันนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ถึงบอกว่าประเทศไทยเราเห็นแก่ความเดือดร้อนของคนในพม่าไงเราถึงยังต้องเปิดช่องทางการค้าอยู่เราถึงยังต้องค้าขายกับเขาอยู่ เพราะฉะนั้นการเปิดช่องทางทางการค้าการค้าขายกับเขาเนี่ย มันเป็น positive sum game นะครับ ก็คือคนพม่าได้ประโยชน์ ผู้ประกอบการไทยได้ประโยชน์ถูกต้องไหมครับ เราอนุญาตให้แรงงานพม่ามาทำงานในประเทศไทย
ค่ะ
เขาก็ได้ประโยชน์ เพราะว่าเขาก็มีโอกาสทำมาหากินถูกต้องไหมครับ เราเองขาดแคลนแรงงานเราก็มีแรงงานมาทำงานให้เรา เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่มันเป็น positive sum game เป็น win-win เป็นผลได้แบบบวกๆแบบนี้แล้วไม่ได้ไปขัดกับหลักการสำคัญถูกต้องไหมครับ ในเรื่องของไปสนับสนุนเผด็จการหรืออะไรเนี่ยผมคิดว่าเราเองทำได้เต็มที่ครับ